สวัสดีครับเดินหน้าประเทศไทยกับการมองไปสู่การปฏิรูปของประเทศนะครับ 20 วันของการเปิดรับเสนอผู้ที่จะมาทำหน้าที่เป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสบช.นับได้ว่ามีความสนใจมากกว่าที่คาดการไว้นะครับหลังจากที่ได้รับการเสนอชื่อเสร็จสิ้นแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการในการสรรหาเมื่อกระบวนการทุกอย่างแล้วเสร็จก็คาดหวังกันว่าจะเดินหน้าทำหน้าที่ตัวแทนประชาชนร่วมหาแนวทางแก้ไขปัญหาวิกฤตชาติทั้งระบบนะครับ หน้าที่สำคัญของสภาปฏิรูปตามแนวทางก็คือศึกษาเสนอแนะทำให้เกิดการปฏิรูปใน 11 ด้านรวมถึงแก้ไขปัญหาอื่นๆที่จะมีการนำเสนอเข้ามานะครับเป้าหมายสำคัญก็ทำให้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยมีความเหมาะสมกับสภาพสังคมไทยมีการเลือกตั้งที่สุจริตเป็นธรรมมีกลไกป้องกันขจัดการทุจริตคอร์รัปชันประพฤติมิชอบที่มีประสิทธิภาพขจัดความเหลื่อมล้ำสร้างความเป็นธรรมให้กับเศรษฐกิจสังคมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนทำให้กลไกของรัฐสามารถบริการได้อย่างทั่วถึงสะดวกรวดเร็วและมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดครับวันนี้ติดตามความก้าวหน้าว่าไปถึงไหนแล้วนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งท่านผู้ชมนุตราวงศ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เข้าใจว่าไทม์ไลน์หรือว่ากรอบของเวลาค่อนข้างกระชั้น
ครับผม
ปิดแล้วมี10 วันในการตรวจสอบรายชื่อตรวจสอบคุณสมบัติจะทำทันกันไหมครับ
ถูกต้องครับคือหลายๆส่วนก็สงสัยว่าทางเรานี้จะ <coughs> ตรวจสอบคุณสมบัติทันหรือไม่ครับต้องเรียนท่านว่าในส่วนนี้นะครับทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยตั้งแต่วันที่ 14 นะครับเป็นต้นมาเลยครับจนถึงวันที่ 2 วันนี้นะครับ เมื่อวันที่ 14 เนี่ยเมื่อมีผู้ยื่นเสนอนะครับรายชื่อของบุคคลที่ องค์กรนิติบุคคลที่ไม่แสวงหากำไรนะครับรวมทั้งของจังหวัดเนี่ยทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ส่งรายชื่อนั้นในวันนั้นเลยนะครับ
ครับ
ไปยังหน่วยที่ตรวจสอบทั้ง 15 หน่วยเราใช้เวลาช่วงนั้นมาก่อนครับแล้ว
ไม่ได้เก็บทีเดียวแล้วค่อยส่ง
ไม่ได้เก็บทีเดียวครับเพราะถ้าเก็บทีเดียวนี้คิดว่าประมาณ 6,000 เนี่ยไม่ทันแน่ๆครับเราเก็บมาก่อนแล้วสุดท้ายเนี่ย10
ไม่ทันแน่
วันตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับจนถึงวันที่
ครับ
12 เนี่ยเป็นการตรวจใหญ่ตรวจรีเช็คเลยครับในส่วนนี้ครับคิดว่าทันครับ
ครับ ครับกระบวนการหลังจากนี้ก็คือกระบวนการที่ในส่วนของการสรรหาก็ต้องมีการทำหน้าที่ซึ่งที่มาที่ไปก็จะมีอยู่หลากหลายกลุ่มกระบวนการตรงนี้
ใช่ครับ
จะเกิดความสมดุลแล้วก็กลไกในการเข้าไปทำงานแตะกันยังไงบ้างครับ
ครับต้องเรียนอย่างนี้ครับกระบวนการแรกคือในวันที่ 4 นี้ครับที่จะถึงนี้นะครับ จะมีการประชุม กำหนดแนวทางในการสรรหานะครับเพราะเรามีคณะกรรมการสรรหาทั้ง 11 ด้านนะครับ
ครับ
รวมทั้งจังหวัดด้วยซึ่งในวันที่ 4 นี้ทางคสช.กับทางสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งนะครับได้กราบเรียนเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรีกับท่านหัวหน้าคสช.นะครับมาเป็นประธานในการประชุมครั้งนี้เป็นการทำความเข้าใจในการที่จะแนวทางในการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาตินะครับ เพื่อทำความชัดเจนให้แก่ ทางคณะกรรมการทั้ง 11 ด้านรวมทั้งทางคณะกรรมการสรรหาของจังหวัดครับก็ได้เชิญทั้ง2ส่วนเนี่ยรวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมารับฟังประมาณ500คนครับหลังจากที่มีการชี้แจงแล้วเนี่ยครับทางคณะกรรมการสรรหา 11 ด้านนะครับก็จะเลือกประธานแล้วก็มีการประชุมเฉพาะด้านเพื่อกำหนดแนวทางในการที่จะลงมติในการที่จะพิจารณาในเรื่องของแต่ละด้านแต่ละด้านว่าเป็นอย่างไรครับโดยใช้กรอบของพระราชกฤษฎีกาให้มีการ สรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติเนี่ยเป็นกรอบหลักในการทำงานครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็คือในช่วงเวลาที่ผมนำเรียนเมื่อสักครู่ก็คือเราก็จะ ตรวจสอบนะครับหลังจากตรวจสอบแล้วนะครับ ครบ10วันนะครับผมขออนุญาตเรียนไทม์ไลน์ก่อนนะครับพอครบ10วันแล้วเนี่ยทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็จะประมวลเอกสารประมวล ข้อมูลทั้งหมด ของทั้งที่เสนอทั้ง 6,493 นี่นะครับในส่วนนี้นะครับ เพื่อเป็นเอกสารประกอบการพิจารณาของคณะกรรมการสรรหาทั้งของจังหวัดด้วยนะครับหลังจากนั้นก็ใช้เวลาประมาณไม่เกิน10วันที่คณะกรรมการสรรหาทั้ง11ด้านรวมทั้งของจังหวัดเนี่ยจะพิจารณาเลือกจากจำนวนที่มีมากเหลือเกินนี้แต่ในแต่ละด้านนะครับให้เหลือด้านละ50คนส่วนจังหวัดนี่ก็เหลือ5คนครับหลังจากนั้นก็จะแจ้งกลับมาที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเราก็จะจัดเตรียมเอกสารพร้อมข้อมูลต่างๆในส่วนนี้นะครับเสนอกลับเรียนไปทางคสช.เพื่อให้ ประชุมพิจารณาเป็นครั้งสุดท้ายเป็นอำนาจของท่านในการที่จะคัดเลือกสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติให้ได้จำนวน250คนครับ
กับทำลายสุดท้ายประเทศไทยเราจะได้เห็นสภาปฏิรูปโดยสมาชิกเนี่ย เริ่มทำงานเมื่อไหร่
ครับคือในส่วนของการที่จะพิจารณาใช่ไหมครับแล้วก็ใช้เวลาประมาณ10วันครับหลังจากตรวจสอบเสร็จนะครับตรวจสอบเสร็จส่งให้กรรมการสรรหาเสร็จ
ครับ
เราไม่เกินวันที่2ตุลาครับ2ตุลาเนี่ยทุกอย่างจะต้องเสร็จเรียบร้อยหมายถึงว่าได้ตัวบุคคลแล้วและรวมทั้งถึงการที่จะกราบบังคมทูลพระกรุณาเสนอชื่อแล้วก็ มีประกาศเปิดสภาครับภายในวันที่2ตุลานี้ก็อยู่ในไทม์ไลน์อยู่ใน50วันครับครับ
กลไกในการได้บุคคลมาช่วยประเทศในการแก้ไขปัญหาในคราวนี้อาจจะไม่เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมาท่านมองว่า โอเคละที่มาอาจจะไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแต่กลไกในการตรวจสอบต้องแข็งแรงพอสมควรตรงนี้เราทำยังไงกันบ้าง
ใช่ครับ ครับในเรื่องของการตรวจสอบคืออย่างนี้นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่เปิดกว้างนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีการดำเนินการรับสมัครโดยตรงโดยแต่ละบุคคลนะครับ
ครับ
ในส่วนแรกใน11ด้านเนี่ยแต่ละด้านเนี่ยประกอบ
เขาต้องกรองมาก่อน
กรองมาก่อนครับในเรื่องของคุณสมบัตินะครับรวมทั้งในเรื่องของความรู้ความสามารถประสบการณ์รวมทั้งประวัติการทำงานด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผมคิดว่าในส่วนนี้เนี่ยณวันนี้เนี่ยถ้าดูคุณสมบัติที่ทางพระราชกฤษฎีกากำหนดไว้นะครับเปิดกว้างนะครับ
ครับ
ไม่ว่าไม่เอาวุฒิการศึกษา ท่านจะมาจากปราชญ์ชาวบ้านผู้มีความรู้ก็ได้นะครับพรรคการเมืองก็มาได้นะครับ แม้แต่
องค์กรของรัฐ
องค์กรครับใครจะไปคิดครับว่าครั้งนี้นะเปิดโอกาสให้ ในส่วนของนิติบุคคลที่ไม่แสวงหากำไรเช่นวัด จะสามารถเสนอชื่อได้มัสยิดเสนอได้นะครับแม้แต่ โรงเรียนก็เสนอได้นะครับ นอกจากมูลนิธิและสมาคมอยู่แล้วนะครับผมว่าครั้งนี้เป็นการที่เปิดกว้างมากเพื่อให้คนในหลายๆสาขาวิชาชีพนะครับได้เสนอตัวขึ้นมาเพื่อเข้าสู่การคัดเลือกเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
ครับ
และในวันนี้เนี่ยเป็นที่ประจักษ์ว่าคนสนใจมาก
ครับ
จำนวน 6,000 นี้ไม่ใช่ธรรมดาเลยครับแล้วคิดว่านี่คือสิ่งที่ทางคสช.ท่านสามารถจะมีตัวเลือกมากตัวเลือกคือ
ครับ ครับ
นานา ในส่วนของความรู้ความสามารถวิชาชีพอายุเพศ ครบถ้วนเลยครับในส่วนนี้ครับ
ครับต้องถามท่านในฐานะของกลไกหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับระบบการเมืองท่านมองว่าสิ่งที่ได้มาในครั้งนี้จะมีผล สำคัญอย่างไรในการที่จะแก้ไขปัญหาของประเทศในภาวะเช่นนี้
ครับผมเชื่อว่าช่องทางของสภาปฏิรูปนะครับ
อืม
ซึ่งครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่มีสภาปฏิรูปนะครับ
อืม
เป็นช่องทางที่สามารถ รับฟังปัญหาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหานั้นเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมายังแก้ไขไม่ได้หรือในปัจจุบันนะครับช่องทางนี้โดยเฉพาะสภาปฏิรูปเนี่ยอย่างที่เราทราบคือสามารถที่จะเสนอ
อืม
แนวคิดเสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหารวมทั้งปัญหาเนี่ยไปยังช่องทางทั้งสายบริหาร
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคสช.เองไม่ว่าจะเป็นคณะรัฐมนตรีนะครับหรือแม้แต่สนช.ถ้าเป็นกฎหมายเพราะว่าช่องทางนี้เนี่ยโดยเฉพาะประชาชนธรรมดาก็มีโอกาสที่จะเสนอได้ทางนี้ว่าเพราะว่าสภาปฏิรูปเนี่ยค่อนข้างจะเปิดกว้างในการที่จะประมวลปัญหาทั้งหมดแล้วก็มีการแก้ไขครับผมว่าแนวทางก็น่าจะตรงกับที่ประชาชนต้องการว่าอยากเสนอปัญหาและอยากแก้ไขปัญหาอะไรบ้างครับ
ครับ อืม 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 ครับท้ายที่สุดในฐานะเลขากกต.ท่านมองเห็นเงื่อนไขที่เป็นปัญหาสู่การเลือกตั้งที่จะนำไปสู่ทางออกกับการเลือกตั้งครั้งหน้าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลง
ครับผมว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับเพราะว่าในส่วนนี้เนี่ยปัญหาต่างๆนี่ไม่ใช่เศรษฐกิจการเมืองสังคมอย่างเดียวปัญหาในการเลือกตั้งก็เป็นปัญหาที่ประชาชนส่วนใหญ่ก็อยากจะให้มีการแก้ไขด้วย
ทำให้จบสักที
ใช่ครับใช่ครับคิดว่าแนวทางที่ท่านเสนอเนี่ยจะเป็นแนวทางที่ทั้งสนช.เองหรือแม้แต่ทางสภาปฏิรูปหรือแม้แต่หน่วยงานที่รับผิดชอบเช่นสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งเนี่ยจะได้นำสิ่งนั้นเนี่ยไปปรับปรุงเพื่อแก้ไขปัญหาในส่วนนั้นครับ
ครับ ครับขอบพระคุณท่านเลขาเป็นอย่างสูงครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
และนี่คือเดินหน้าประเทศไทยมองไปกับเรื่องของการปฏิรูปประเทศไทยที่มีกลไกที่มีองค์กรเข้ามาเปลี่ยนแปลงและคุณผู้ชมเองคนไทยเองสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอข้อคิดเห็นต่างๆเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในประเทศและเป้าหมายก็คือเดินหน้าประเทศไทยสวัสดีครับ